เย
โอเคครับผมทุกค้นก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับแป๊บนึงขอดูก่อนว่าเปิดโปรแกรมอ๋อเปิดแล้วโอเคทุกคน
ครับผม โปรแกรมอะไร
อัดเสียงใช่
เอ้า
วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่30
ใช่
กันแล้วแต่ จะไป
ทำไมเหรอ
ไหนเนี่ย จะ ผมฆ่าค้างคาวไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคน
อะไรตอนนี้คุณอยู่ไหนอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่เหมืองนะเราไม่ได้มาฟาร์มหาเพชรซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการฟาร์มจนหาเพชรได้หลายจุดแล้ว
โอ้โหใช่ อืม ใช่ครับผมคือพี่หาเพชรได้เยอะมาก
โดยการที่เราจะมาทำการอุ้ยมีเพชรอีกว่ะอุ้ย
นี่
เอ้ยมีอีกว่ะ
นี่
อุ้ย
คือพี่เจอหลายหลายหลายเม็ดมากเว้ยแต่พี่ไม่ขุดนะเพราะว่ากลัวแบบมันไม่เนียนไงกลัวแบบยังไงคือแบบ
อุ้ย
นี่เป็นไงล่ะโอ้โหอย่างเยอะ
นี่เอ้ยจุดแรกผมได้มา11เม็ดเลยนะครับ
เออ เฮ้ย
โอเคไปจุดที่2อันนี้จุดนี้นี่ผมเกือบไม่เห็นแล้วนะทุกคนดูดิ
ดูดิ <chuckles>
ดู
คือแบบเยอะมากอะดูดิ
คือตอนแรกผมเดินมาอย่างนี้เว้ยผมพยายามหาไว้แล้วแบบมันไปเจออยู่กันอะ
อ๋อ ใช่
เดี๋ยวผมจะ
คือตรงนั้นคือท้อนหมดอะพี่ก็เลยแบบอ่ะมีแค่นี้แหละ
โคตรอยากให้พี่เห็นนะตรงเนี้ยมันโคตรจุกเลยมา
จึ๊บ
หลังจากที่ part ก่อนเราบอกว่าเราจะฟาร์มไอ้เจ้า diamond เอาไว้นะครับซึ่ง
เอาสักหน่อย
part นี้เราก็ได้ทำการฟาร์มไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเอ้ยผมได้17 เม็ดแล้วว่ะ
เย่ โอ้โห เฮ้ย คุณได้เยอะจังเลยคุณ
ก็คนมันรวยครับเดี๋ยวนะ
โอ้โหแต่ผมได้เป็นบล็อกอะครับ
ข้างหน้ามีอีก ตรงนี้ผมดูไปหมดแล้วไม่มี
<chuckles> ผมได้บล็อกเพราะว่าผมนุ่มนวล
เฮ้ยคุณเองนั่นน่ะคุณเองนั่นน่ะ
<chuckles>
เฮ้ยเราไม่ขุดให้นะคุณมีนุ่มนวลผมมีโชคลาภผมไม่ขุดให้นะคุณนะ
<chuckles>
คุณต้องใช้
บ้าแล้วเราต้องแชร์กันเออ
อุปกรณ์ของคุณเองแล้วนะดีมาทุกคน
โอ้ผมไม่มีอะคุณ
28เม็ดเลยครับเฮ้ยหรือว่าตรงนี้มีอีกวะเดี๋ยวขอดูขอเช็คแป๊บ
เฮ้ย โอเคเดี๋ยวเราขุดไปให้พี่เวฟนะครับทุกคนให้พี่เวฟขุด
ตรงนี้ไม่น่าจะมีอีกแล้วใช่ไหมใช่ครับมันไม่น่าจะมีอีกแล้ว ตรงนี้ผมดูแล้วไม่มี
โอเค
แล้วเราก็จะมาดูตรงนี้ตรงนี้นี่เราต้องระมัดระวัง
นี่ โห
เผื่อตกลาวาตาย โอเค
เยอะมาก
ผมได้มาทั้งหมดนะพี่
เยอะเกินไปอะบางที ฮะ
41 เม็ดเดี๋ยวนะ
โอ้โห
เดี๋ยว45เดี๋ยวไม่ใช่41แป๊บนึง
ดูก่อนเลย
ทางนี้ยังไม่ได้ไปเดี๋ยว
มันต้องมีต่อแน่ๆเลยเชื่อพี่
ขอไปดูทางนี้ก่อน
ต้องมีแน่ๆ
ทางนี้ผมจำได้ว่าผมยังไม่ได้มามันมีไหม
มีไหม ไม่มีคือท้อนหมดอะคืออยากไปต่ออยู่เว้ย
ฮัลโหลเพชรลูกผ้า อะไรนะพี่
คือตอนนี้บ้าเพชรมากฮะ
อะไรนะ
คือตอนนี้บ้าเพชรมากอยากได้อีก
เย้ย นี่ก็โลภเกิน
เออ
โอเคตรงนี้ไม่น่ามีแล้วครับเรากลับเดี๋ยว
อันนี้คือพี่เวฟเขาขุดนะเพราะว่าพี่เวฟเขามี pickaxe ยักษ์โอ้โหดูดิ
เฮ้ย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 อะไร
ตรงนี้ดูดิโอ้โหดูรอยขุด
นี่ทุกคนผมเจอนี่ด้วยมันคือ spawner แมงมุมเว้ย
หืม ว้าว
จะมาเจอเฉยเลยเดี๋ยวอะไรอ่ะมึงเกี่ยว
เกินไปอะบางทีคุณเกินไป
มึง เกี่ยวอะไรอ่ะ มีแอปเปิลทองแล้วก็ดินปืนโง่ๆแล้วก็มีแผ่นเสียงแล้วก็มีข้าวแล้วก็มีกระดูก
ว้าว
What the fuck ทำไมของ
เฮ้ยมีดีได้แอปเปิลทองฟรีเลยนะเว้ยทำไมจะไม่ดี
ลูกเดียว
<chuckles> งั้นไม่ดีก็ได้
ลูกเดียวใช่แอปเปิลทองลูกเดียวแล้วกูกำลังจะกินแล้วด้วย
อ๋อ ดูข้างล่างเลยทุกคนมันจะมีแบบเป็นช่องเป็นช่องตรงเนี้ยแถวเนี้ย
<laughs> ยัง เนี่ยตรงเนี้ยผมไม่กล้าไปเว้ยทุกคนผมก็เลยขุดไปทางอื่นต่อเว้ย
เออ
สรุปแล้วตรงนี้นี่เราก็อาจจะเสี่ยงตกไปในลาวาตายได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะมา
อ๋อ อืม
ลองสำรวจดูว่าพื้นที่ตรงนี้อาจจะมีเพชรซ่อนอยู่ก็เป็นไปได้แต่ว่าเรา
ใช่ คือการลงเหมืองอะมันเราต้องหูฟังดีด้วยเว้ยเออเพราะว่าแบบแล้วเสียงระบายเสียงปุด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 อะเราก็ไม่ขุดไปทางนั้นอะไรเงี้ยเออ
ใช่คือเวลาเราลงเหมืองเราต้องใช้หูฟังในการฟังเสียงด้วย
ใช่ ฝนตกอีกแล้ว
ไป กูค่อยๆปีน
เดฟพี่เมย์จะบอกด้วยเว้ย
ว่า
พี่ได้มา54บล็อกอะ
จริงจังปะเนี่ย
เออ
ทุกคนครับมันเอ็กเรย์
คือทาง <chuckles> ไม่ได้เอ็กเลจริงคือทางที่พี่ไปขุดตรงปุ๊บมันเจออย่างเดียวเลยเว้ยเออ
<laughs>
จริงๆเออ
ใช่เปล่าคุณโอ้ย ตรงน
ลงี้เอ็กเลอะไรผมไม่เคย
ทำไมผมไม่ได้เลยวะแป๊บนึงนะ เราได้แค่นี้เหรอทุกคน ตรงนี้ผมอยากไปดูต่อวะ
<chuckles>
เดี๋ยวลองวางห่างๆแล้วเพื่อนเราจะเข้าไปดู
ใช่
ฮัลโหล
พี่รอเวฟมาขุดให้อยู่นะ
ขอเข้าไปดูหน่อยสิว่าข้างในมีอย่างบอ
ตรงนี้มีบล็อกสีน้ำเงิน
ฮัลโหล ไม่มีว่ะโอเคไม่มีเรากลับเดี๋ยวมันมีเสียงซอมบี้ด้วยว่ะ
เออพี่รอเวฟมาขุดให้อยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอานุ่มนวลขุดมากลับบ้านเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วโอ
นั่นแหละขุดไปอยู่บ้านเจออะไร
้ดูก็ เดี๋ยวไปหนึ่งอุ้ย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 ดู
โอเคเดี๋ยวเราอาหารเก็บก่อนแล้วกัน
ผมเจอ
เจออะไรหรอ
diamond
ว้าว
เฮ้ยอ๋อตกใจนึกว่าจะโดน
โอเค แล้วพี่ครับตู้เย็นแบบนี้เพิ่มอีกสักอันหนึ่งแล้วกัน
โอ้เดี๋ยว อุ้ยทำไมมึงขึ้นมาหลายเถอะวะเดี๋ยว
เฮ้ย
โอ๊ยระเบิด
มึงเจออะไรเดี๋ยวถามจริง
ผมเจอฝูง creeper แล้วก็ฝูงซอมบี้
ว้าว
เดี๋ยวนะเราปล่อยตรงนั้นไว้ก่อนครับตรงนี้ไม่น่าหรือมี
เออตู้เย็นแบบเมื่อกี้
ไม่น่ามีใช่ถูกต้องแล้วมันคือมันไม่น่ามีเดี๋ยวนะอันนี้เอาทิ้งไป
นี่
ไม่ต้องการ
โอ้ใช้แบบนี้
ได้ อะ เอ้า
หืม
มึงมีอยู่เม็ดเดียวกูเสี่ยงชีวิต
เดี๋ยวนะคืออะไรเพชรเม็ดเดียวอะนะ
<laughs> กูเสี่ยงชีวิตแทบตายเพื่อเพชรเม็ดเดียว
โคตรใจเลยตอนเนี้ย
อะไรวะเนี่ย
ยอดเลย
ไอ้บ้าเลย
นี่แหละเวฟนี่คือแบบนี่ไงคือเวฟไง
อุ้ย อุ้ยโอ๊ย ไปพี่ไปกลับบ้านเดี๋ยว
โอเคแล้วตู้เย็นมา
ไปทุกคนเราจะทำการกลับบ้านเดี๋ยวครับเราจะไม่
เราจะทำตู้เย็นไว้ตรงนี้
อยู่ที่นี่ให้มัน
จึ๊บเรียบร้อย
เนิ่นนานจนเกินไปเพราะว่าถ้าเราอยู่นานจนเกินไปเนี่ยมันก็จะนานจนเกินไปนั่นแหละใช่
ว้าวสุดยอดไปเลยไม่บอกไม่รู้เลยเนี่ย
เป็นไงความรู้ใหม่จดใส่สมุดแล้วก็จำเอาไว้ซะ
โอ้ความรู้ใหม่เลยเดี๋ยวโอ้ รู้นะเป็นโค้ช Google มา
spawner นี้ผมว่าเราไม่น่าจะได้ใช้แต่ว่าผมจะไม่ทุบมันทิ้งแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันก็ต้องนี่ทางนี้ผมก็ไปมากูเจอเพชรเปล่าเอ้ยมีเพชรอยู่ปะวะ
อ๋อ ใช่
ทางนี้ถ้าจำไม่ผิดด้าน
เฮ้ย
ซ้ายมีเพชร
แต่พี่จำได้ว่าเวฟจะทำน้ำยา X นานแล้วนะ
เอาเราไม่มีหัวไง
<chuckles> หัวมันหายไปจากโลกนี้แล้วทุกคน
อ๋อตรงนี้เราไอ้นี่ไปแล้วเรามาแล้วครับแต่ว่าเราไม่เจออะไรเราก็เลยกลับไป
<chuckles> อ๋อ
ทุกคนกลับบ้านอ่ะเฮ้ยพี่
หืม
ตอนนี้ผมว่าเราควรที่จะมาทำนี่เว้ย
ทำไรเหรอ
ฟาร์มไข่ไก่ auto แล้วก็ฟาร์มฟักทอง auto เว้ย
อ๋ออ๋อเออว่ะลืมไป
เราจะมาทำโรงงานผลิตอาหารของเราเองแล้วทีนี้
ว้าว
เพราะว่าตอนนี้เราขาดแคลนอาหารมากอย่างน้อยเราก็จะกินเอ้ยหรือว่า
ใช่ทุกคน เราไม่เหลืออะไรแล้ว
ไม่หรือว่าเราจะทำนี่ดิ
ทำอะไรอ่ะ
NPC ร้านอาหาร
เออว่ะแล้วก็มีน้องๆคอมเมนต์บอกว่าพี่ถ้าจะหาโชคลาภอ่ะ ให้ไปหาที่ NPC ได้เลยอะไรเงี้ยเอากระดาษไปแลก
เออเนาะ
อันนั้นพี่ก็รู้แล้วครับแต่พวกพี่มีแบบเลเวลไม่จำกัดอ่ะคือมันวางแล้วมันรีได้อะครับ
เอ้ ยอวดเลเวล เลเวลไม่จำกัด
ใช่โอเคเดี๋ยวไหนๆน้องก็บอกแล้วเดี๋ยวพี่ทำให้เลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวพี่อ้างไปด้วย
เฮ้ยใช่เปล่าใช่เปล่า
<chuckles> ไม่ได้อ้างเลยเดี๋ยวไม่ได้อ้างเลย
ใช่เปล่า ใช่เปล่า เอาเดี๋ยวผมจะขุดไว้นะทุกคนให้แบบทางลงมันดูใหญ่ขึ้น
<chuckles> โอเค เนี่ยคือมีแบบเครื่องปั๊มมีแบบเรียบร้อยครับผมคือที่ไม่ใช่หรอกที่พี่
อ๋อ เครื่องปรุงเครื่องปั๊มเรียบร้อย
ใช่ที่พี่ว่าไม่ใช่หรอกเว้ยคือแบบเขาแนะนำให้ไปดูคนอื่นอะไรอย่างงี้ไงไปดูแบบพี่แท็กอะไรเงี้ยเออคือแบบ
อ๋อเขาให้เราดูพี่แท็กไม่ต้องห่วงครับพี่แท็กเราดูอยู่แล้ว
ถ้าพี่ไปดูพี่แท็กพี่ก็ไม่สนุกอะที่จะเล่นใช่ เอาเหรอ <chuckles>
เออ เราดูอยู่แล้วฮะใช่ไป
ใช่
เดี๋ยวเรากลับบ้านเนี่ยตอนนี้ผมได้เพชรมาแล้วก็มีกองหินโง่ๆได้ดาบเอ้ยดาบนี่ของเราด้วย
ชึบโอเครวย จริงๆเราก็ต้องแลกมรกตทิ้งไว้ด้วยก็ดีเนาะ
ใช่เราคนแรกมรกตเดี๋ยวเราจะมายกรถไม่ใช่ยกรถเขาเรียกว่า
อืม ใช่เราก็ต้องหา NPC คงทนด้วยเนี่ยแหละของหายาก
ยกเรือ แล้วก็ เดี๋ยวนะ กลับบ้านลูกพ่อ
อันนี้ไง
ทำไมวันนี้มันฝนตกอะไรเยี่ยงนี้เนี่ยฮะ
กูเล็กแหลก NPC
ใช่เหรอ
<chuckles> เออ
เอ้ยเพิ่มจำนวน NPC อีกดิพี่
<chuckles> ค้าง
<laughs> เรากำลังจะทำการเพิ่มจำนวน NPC ให้มันมี NPC มากยิ่งขึ้นใช่หลังจากที่เรามี NPC มากยิ่งขึ้นแล้ว
มันก็ดีครับแต่มันค้างครับผม
เราก็จะ มีความ FPS ตกหรือไม่ก็ความแหลกเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับผม
ล่าสุดครับผมได้ทำการโพสต์ไปในชุมชนถามว่า
ทำไมไง
น้องๆครับอยากให้พี่เวฟลงคลิปวันละกี่คลิป น้องๆ
อ๋อ
ตอบเป็นเสียงแทบจะเสียงเดียวกันทั้งหมดนะครับ
เท่าไหร่ล่ะครับ
4 คลิปครับผมต่อวัน
โอ้โห
คือเดี๋ยวไปเรื่องขอเปิดดูก่อนคือผมอยากจะถามอยากจะบอกกับน้องๆไว้ตรงนี้ก่อนว่าที่พี่เวฟโพสต์ไปอ่านดีๆครับผมโพสต์ไปว่า
ขาดใจตายพอดี ลาบ หืม อ๋อ
ลองโพสต์ผมโพสต์ไปว่าอะไรวะขอถามหน่อยคำๆนะอย่าซีอยากให้
อ๋อ
ลงวันละกี่คลิป ซึ่งมีน้องๆไปโหวตอยู่ 20,000 กว่าคนครับผม
เว็บ
ฮะ
NPC มันมีโชคลาภขายป่ะโชคลาภ 3ด้วย
จริง เอ้า
เออแล้วตัวนี้ไม่ต้องแลกเลย
ไม่พี่ผมไอ้นี่ไง ผมรู้อยู่แล้วแต่ผมแกล้งเฉย
อ๋อไอ้นี่คือ อ๋อแกล้งไม่รู้เออ
แกล้งไม่รู้
คม
แหมตอนแหล <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยคุณไม่มาใช้โชคลาภผมเหรอคุณ
ห้า มันตอแหลไปเรื่อย
เฮ้ยคุณมีตังค์อ่ะเนี่ย
เอ้ยผมรวยผมรวย
<laughs> ซึ่งผลการโหวตเนี่ย
โอเคเดี๋ยวพูดเรื่องนั้นต่อดีกว่าเดี๋ยวลืม
พี่ ผลการโหวตนะเว้ย
เออ
84% ให้ลง4คลิป โอ้พระเจ้า4คลิปกูตายไปดิ
ว้าว คือไม่ได้บอกว่าพี่เวฟเขาขยันทำเว้ยคือพี่สงสัยตรงที่ว่าน้องขยันดูขนาดได้เลย
<laughs> เออขยันดูขนาดนั้นเลยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะเก็บไว้
คือแบบวันๆไม่ทำอะไรแล้วใช่ไหมเนี่ยดูแต่พี่เวฟอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่วันๆน้องเขาไม่ทำอะไรแล้วเลยกะแบบชีวิตนี้กูไม่เอาอะไรแล้วว่างั้นเถอะ
โอ้
โอเค
ตายแล้ว
เดี๋ยวตอนเนี้ยมันจะมีเดี๋ยวนะตอนนี้เราต้องการ NPC เรามีฟาร์มข้าวยังไม่มีฟาร์มข้าวนี่หว่า
ใช่
emerald เราก็ไม่มีใช่ป่ะ เราได้เปิด
ใช่เอ๊ะถ้าจะทำ NPC ปลูกข้าวได้ไหมไอ
มันปลูกได้แต่มันไม่มีข้าวให้แลกว่ะมันมีแลกเป็นไอ้นั่นอะ
เวอร์ชันเนี้ย โอ้
ขนมปัง
เสียใจจัง
มีให้แลกเป็นขนมปังเดี๋ยวเราจะเอาเหล็กทั้งหมดมาเดี๋ยววันนี้ผมว่าเราควรที่จะมีรถวิ่งแล้วเว้ย
ว้าว อยากได้เป็นเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว ขโมย
โกคัส
เฮ้ยกูค้าอะไร
โกคัส
เฮ้ยเดี๋ยว pickaxe ประสิทธิภาพ5ใครอะ
หรือว่ามาใครก็ไม่รู้
อ้าวงั้นของผมแล้วล่ะพี่สงสัยผมลืมไว้
ของเว็บเปล่า อ้าว
ของใครไม่รู้กูเอาหมด
ของพี่เปล่าของพี่ไปแหละของพี่แหละ
อ่ะเดี๋ยวเราเก็บไว้ไปทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทำการ craft รถกันเว้ยคือเดี๋ยววันนี้ผมว่าเราต้องการรถเพิ่ม
เฮ้ย
เดี๋ยวนะเอากูจะ save ตัวนี้ทำไม
ว้าว
เอานี่มา
วันนี้เว็บคุณจะขับรถอะไรเหรอครับ
ผมต้องการ โกคลาส1คันแต่ว่าผมว่าโกคลาสมันจะแจ่มมั้วะพี่
ว้า วเอาไว้ โกคัสก็ดีนะเอาไปวิ่งบนเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องแบบเดินไปเดินมา
คือแบบมันเฮ้ยไม่เอาผมรู้แล้วผมจะเอาอะไรไอ้รถคาร์บัมอ่ะ
ใช่ เอาผมจะเอาเปลี่ยนใจง่ายจัง
ไอ้รถคาร์บัมอ่ะ
<laughs>
ไม่ผมเพิ่งมาเจอไงเพิ่งมาเปิดเจอเดี๋ยวนะขอดูก่อนดิมันใช้เครื่องอะไร
โอ้
คาร์บัมใช้เครื่อง EE เหรอนะ เครื่อง EE เครื่อง EE
<chuckles> คือมันไม่ขึ้นชั้นสองเหรอมันอยู่แค่ชั้นแรกใช่ไหม
ใช่มันอยู่แค่ชั้นแรก
อ๋อดีดีดีโอเคดีดี
อ๋อมันใช้เป็นมอเตอร์ไว้ทุกคนต้องใช้ redstone แล้วก็
ว้าว
อันนี้ แล้วก็ redstone แล้วก็ iron redstone อีกรอบ แล้วก็ craft เป็นบล็อก
โอเค ที่แรกกันนะครับทุกคนนะจะได้แบบไม่ต้องทวงอีก <chuckles>
แล้วก็เราจะมาตรงนี้กดบวก
ได้เรียบร้อย
เรียบร้อยฮะเราจะได้ เอาคนละคันมาเบ้
คนละคันดิโอ้เราจะไม่แย่งกันใช้
เอ้ยเดี๋ยวเรามี
เออ ไร้สาระแย่งกันใช้เนี่ย
รถแล้ว เรามีรถแล้วเรารวยทุกคนเดี๋ยวนะ
ใช่เรามีเหล็กมีอะไรเรียบร้อย
ใช่เราสามารถอัปเกรดซึ่งเราก็มี
ทุกคน นี่แหละ
เราจะทำเป็นไอ้นี่เลยไหม
เว็บมืดแล้วอ่ะ
ทำเป็นแบบเครื่อง diamond เพราะตอนนี้เพชรเราก็มีค่อนข้างเยอะมาก
ใช่ เครื่อง diamond เลยนะเว้ย
นี่เราจะรวยขนาดนั้นเลยวะเนี่ย
โอ้แน่นอนเรามี diamond โอ้โหเป็นล้านอ่ะ
เดี๋ยวมึงเวอร์ไป เดี๋ยวนะ
<chuckles>
อันนี้มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองอัปเกรดเอ้ยมันเป็น
คืออยากจะรู้ว่าเว็บจะดวงดีขนาดไหนวะเดี๋ยวนะ
อ๋อ เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
diamond พี่หายไปไหน
กูจะรู้ไหมเนี่ย
เอ้า
diamond กี่อัน
ใส่ในกล่องนี้ 54บล็อก เอ้ย51บล็อกป่ะเอ้ยนี่54ว่ะ
ถ้า54ผมไม่เจอแต่ว่าถ้า11เมตรแต่ผมเอามาแล้ว
เจอแล้วเนี่ยเวฟ
เดี๋ยว
พี่มีภารกิจให้เวฟ
ทำไมกูเห็นมุมนี้ท็อตมันไม่สว่าง
อ้าว
อ๋อสว่างแล้วสว่างแล้ว
นี่มันทอนเลือกสว่างนี่หว่า
แป๊บหนึ่งอันนี้54บล็อก พี่
แต่พี่เลี้ยงให้หมดก่อนไม่ได้ใจเย็นใจเย็น
ไม่ พี่ไม่
ฮะ
เอางี้ เดี๋ยวผมมีเกมมาให้พี่เล่น
อะไร เกมอะไรเหรอ
มันชื่อเกมว่าประหารหัวจิ้งเหลน
นี่คืออะไรวะ
อ่ะโอเค
แต่พี่ว่าพี่ว่านอนก่อนดีกว่าไหมนอนก่อน
นอนเดี๋ยวรอให้พรุ่งนี้เช้าพี่อย่าเพิ่งต่อนะพี่อย่าเพิ่งต่อนะ
ฝนมันตก พี่อาจจะดักฝนก็ได้ อ่ะ
เอางี้
ยังไง
คือผมพี่มายืนนี่
เย็นนี่
ผมจะขุดแถวนี้ก่อนนะ
ทำไมอ่ะ
แล้วพี่ก็ไปขุดแถวนี้เราจะมาลองดูว่าใครจะได้เยอะกว่ากันโอเคปะ
พี่ไม่มีโชคลาภอ่ะ
ไอ้เอาผมเดี๋ยวผมขอขุดก่อนถอยออกไป
อ๋อโอเค
มาทุกคน เราจะมาดูระหว่างว่า ดวงพี่เวฟแล้วก็ดวงพี่เฟรมใค้รมันจะได้เพชรเยอะกว่ากันนะทุกคน
เอ ย ดวงพี่ดิครับ ว้าว
กูจะรอดู
อย่ารอดูอย่ารอดูมึง
เฮ้ ยเก็บกูเนี่ย เฮ้
ไม่เก็บดูเฉยว่าขุดของพี่เปล่า
ยโอ้โหทุกคนชิบหายละ ชิบหายแล้วกู
เท่าไหร่
ไม่บอกดิเฮ้ยคุณก่อนดิ
โอเคถ
คุณก่อนดิคนกูดิ
อยตามพี่นะ1 2 3
1เม็ด 1เม็ด
แหล่ดูได้น้อยวะ
1เม็ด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 
ดูเป็นรัวๆเลย
1เม็ดแล้ว1เม็ด1เม็ด1เม็ดแล้วเออสวย1เม็ด1เม็ด
เฮ้ย
เท่าไหร่อ่ะ
48
เอ้ยพี่มาดูดิพี่เอาในกล่องนี้นะ
เท่าไหร่
ดูในกล่องนี้นะ
อ่ะฮะ
1 2
57นี่
ว้ายกากเดี๋ยว
ไม่อะไรอ่ะดูดิโชคเดี๋ยวมันเป็นของเวฟไงเวฟปรับโชคไว้
เอาของกูมา อ้างไปเรื่อยเลยจ้ะโอ้โคตรอ่อนแล้วนะคน
อะไรวะ
ไอ้บ้าเอ้ย บอกแล้ว
เฮ้ยนาเวฟเดี๋ยวเราไปทำชุดเพชรดีกว่า
ไม่ไงคือที่ผมทำอย่างนี้ไว้ทุกคนแบบว่าเฮ้ยพี่เวฟทำไมต้องแข่งอย่างนู้นอย่างนี้คือเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมอะไปขุดให้เขาทั้งหมดแล้วมันได้น้อยเดี๋ยวผมโดนด่าไง
ทำไม โอ
ผมก็เลยต้องให้เขาดูแบบว่าเนี่ยนะพี่คือแบบดวงผมดีอยู่แล้วนะคือแบบได้เท่านี้ก็ถือว่ายาวแล้วอะไรนะ
้ อ๋อคือพี่ดวงซวยว่างั้น
ใช่มึงโง่เอง
<laughs> แย่ว่ะ
เดี๋ยวนะเราต้องแผ่นนี้ครับได้ครับ ไอคอนกรีตสีขาวจะหมดแล้วนะ
ฮะ
แล้วก็ redstone โอเค redstone เดี๋ยวนะ
คอนกรีตสีขาวเหรอ
มันต้องใช้ยางด้วยว่ะพี่ยางเราจะใช้เป็นยางอะไรอ่ะ
ยางเราต้องใช้เป็นยางอ
ฮะ
ยางไอเนี่ยยางอะไรนะหินจากโลกมังกรอ่ะ
อ๋อทำไมอ่ะ
เพราะว่ายางนั้นมันวิ่งได้ทุกสถานที่และวิ่งได้เท่าเดิมตลอด
โอ้
ใช่
โอเคงั้นเราต้องมีหินจากโลกมังกรซึ่งในบ้านเรานะตอนนี้ก็ไม่มีสักก้อนเลยฮะมันเป็นสิ่งที่ดีมากเดี๋ยวนะ
เราไม่เหลืออะไรแล้ว
ไม่เหลืออะไรเลยผมว่ามันต้องมี
เออ
มันต้องนี่ไง
เอาวัว
หนังวัว หนังวัวเจ้าอยู่ไหน
ตอนนี้พี่ต้องทำนี้ใหม่แล้วเนี่ย
ข้าจำได้ว่าเจ้ามีอยู่นั่นหนังวัวเอานี่มาเราต้องใช้ หนังวัว มันอยู่ใสวะเนี่ยเดี๋ยวนะ
เอ็นชานอันนี้
หนังวัวหนังวัวไม่น่าจะอยู่ในนี้เดี๋ยวนะผมคิดว่า
ประกัน3มาทุกคนประกัน3
มันน่าจะอยู่ในนี้เว้ย
กดไป เออต้องอย่างนี้ดิวะ
ไปเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันน่าจะอยู่ในนี้ มาเนี่ย
คือตอนนี้อยากได้ซ่อมแซมมากเลยทุกคนจริงๆคือกางเกงกระดูกพี่อ่ะมันบวกความเร็ววิ่งใช่ปะ
เฮ้ยเอาไปทำไม เออ
เออแล้วมันจะพังแล้ว
เย้ได้แล้ว
คือมันหาไม่ได้แล้วตอนนี้ตัวกระดูกอ่ะ
โอเคเราได้มาสองพี่เอาสีอะไรพี่เอาสีอะไรเอารถสีอะไร
เฮ้ยพี่อยากได้สีเขียว
เอาสีเขียวนะ
เออสีเขียวดิ
โอเคเขาจะเอาสีเขียว เรามีกระบองเพชรเหรอ
สีเขียวสีเขียว สีเขียวมะนาว
เขียวมะนาวเขียวมะนาว
ใช่
เรามีกระบองเพชรเหรอ
เว็บบอกว่าเว็บบินไปเจออยู่ไม่ใช่หรอ
ใช่กูก็คุ้นๆอยู่พี่เหมือนเรามีสีเขียวมะนาวเดี๋ยวนะ
เออ
ผมจำได้ว่าเรามีสีเขียวมะนาวไว้ทุกคน
ท้อง
เขียวมะนาวเอ้ยนี่ไงเจอละ
ผม
เอ้ยเดี๋ยวหรือว่าเราคราฟไปอยู่แล้ววะ
เย้ยบอกแล้วว่าเจอ
เป็นเดี๋ยวนะ เราน่าจะคราฟไปอ๋อโอเคผมเจอแล้วผมคราฟไปอยู่แล้ว
เฮ้ยแน่นอนแน่นอนเดี๋ยวพี่ไว้ใจเวฟอย่างนี้แหละ
ผมจะได้สีเป็น สีฟ้าทุกคนนะสีฟ้า
เย้ย
เฮ้ยพี่ไอ้ประแจได้อยู่ไหนวะ
เออประแจอยู่กับ อยู่ไหนวะ
อ้าว
ไม่ได้อยู่กับพี่อ่ะ
เอ้า เออช่างมันแล้วกันทุกคนมา
เออ น่าจะอยู่ในกล่องสักกล่องแถวนั้น
แล้วเรามา <laughs> เดี๋ยวมีล้อข้างล่างด้วย โอ้เพิ่งเห็น เดี๋ยวเราใส่สี สีเขียวเรียบร้อย
ลาบ
แล้วก็เราจะมาเดี๋ยวแป๊บนึงเหล็กไม่พอ
โอ้เสียใจมากเลยว่ะ NPC ไม่ drop ไอ้ซ่อมแซมเลย
เรามาใส่อันนี้ เรียบร้อยเราได้มาสองคัน หลังจากที่เราได้มาสองคันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ว้าวเลยดูดิ เดี๋ยวรถบัมมาดูหน่อย
แป๊บหนึ่ง มึงหาประแจฝั่งนู้นมาเลยเดี๋ยว ไม่มีประแจเปิดกล่อง
ดิ ฝั่งนี้ไม่มีเหรอ
ไม่มี
มันต้องอยู่ในบ้านในบ้านเล็กในบ้านเล็ก
เดี๋ยวนะ ขี่ฮอหาไปกูขี่ฮอหาก่อน
ขี่ฮอหาเดี๋ยวพูดเหมือนมันวางอยู่กับพื้น
<laughs> เฮ้ยมันอาจจะอยู่ดูก็ได้ไอ้ฟาร์มแกะ
เออว่ะไม่แน่ไม่แน่ เดี๋ยวพี่เก็บมรกตก่อนแล้วกัน
เราจะได้มี รถเอาไว้ขี่ไว้ระหว่างทางในการเดินใช่
ใช่ เออเราจะไม่เดินโง่ๆไปเราต้องแบบขับรถยังไงเงี้ยเป็นเทคโนโลยี
ฝั่งนี้ไม่มีพี่
อ้าวจบแล้ว
อยู่ในบ้านแล้วแหละ ใช่อยู่ในบ้านเล็กแล้วแหละ
เออยิ่งตาถั่วๆอยู่ตายเถอะ
เจอป่ะเจอป่ะเจอป่ะหรือว่าเราต้องไปฟาร์มใหม่ปะ
ไม่มีไม่มี
มันใช้อะไรบ้างอะ
ใช้คอนกรีตสีขาว
ปัจเจ คอนกรีตสีเทาอ่อน
เอาเหรอเออเทาอ่อนก็ได้
แป๊บนึงผมต้องไปบินหาสีเทาอ่อนไว้ทุกคน อันนี้ป่ะวะ สีเทาอ่อน
เทาอ่อนใช้ปลาหมึกแล้วก็สีขาว2 อัน
หาดอกไม้เลยพี่ง่ายกว่า อัน
ไปหาจากไหนดอกไม้สีเทา
มันมีดอกไม้สีเทาอ่อน
นี่เหรอ
เออมันมีดอกไม้สีเทาอ่อนมันสามารถหาได้
ตุ๊กแกพี่หายไปไหนวะ
ไปเดี๋ยวเราไปบินหาดอกไม้สีเทาอ่อนโชว์เขาหน่อยทุกคนนี่เจอละ
ทุกคนตุ๊กแกพี่หาย <chuckles>
เฮ้ยเจออันนี้ฮะทุกคนเป็นสีเทาอ่อนอย่างแน่แท้
นะ ใช่เหรอ
ใช่มันคือสีเทาอ่อนผมเจอละ กูจะเก็บไปเยอะๆแล้วก็ไปทำไว้ <laughs> กูจะทำสัก20 อันนะประแจน ทำไม
จริง
มันยากลำบากลำบนเหลือเกินในการหา
คือมันไม่ได้ใช้แล้วพังเว้ยคือมันหาย <chuckles>
เอ อสสารจะไม่มีวันหายไปจากโลกแต่ของเรามันหายไป
<chuckles>
เดี๋ยวนะเราจะมาทำการ
เย้
ขุดเอาทรายไปด้วยไอพี่บ้านเรามีก้อนกรวดปะวะ
ก้อนกรวดเหรอแทบไม่มีเลยเราต้องไปขุดที่นรก
ถ้าไม่มีจะได้ฟาร์มไป โอเคทุกคนเอาแค่นี้พอ
นรกนรก
ไปเราไปล่าก้อนกรวดดีกว่าก้อนกรวดนี่น่าจะอยู่บนภูเขาฝั่งที่เราเคยไปล่าเดี๋ยวเราจะ
ใช่
รอไปบินโอ้โหกูชอบเหลือเกินเฮ้ยเจ็ตสกีเรายังเหลืออยู่ปะ
รอนั่งฮะ
เรือที่มันเป็นเจ็ตสกีอะ
เจ็ตสกีเหรอ อยู่
อยู่ไหนอะ
ไม่รู้
อยากจะขี่เจ็ตสกี
เอ้ยอยู่นี่นี่นี่เจอแล้วเจอละฝั่งอันนี้ฝั่งไอ้ที่ปลูกอ้อย
อ๋อเจอแล้ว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 ไม่ไงอยากขี่เจ็ตสกีไปมันเท่ว่ะ
เออ ว้าว
ขี่ฮอไปแล้วกูมึนหัวเหลือเกินไปทุกคน
เออเสียงดีว่ะเจ็ตสกีเสียงดีจริงเลยนะ
โอ้โหโคตรเร็ว
เออบอกแล้วมันสปีดบอล
ไอ้เฮ้ยแต่มันก็ ไม่แต่ว่าผมว่ามันยังเร็วสู้ไอ้นี่ไม่ได้นะ
หืม
ฮอ เฮ้ยหรือว่ามันเร็วกว่าป่ะผมว่ามันเร็วมากเลยนะเว้ย
วอ
เดี๋ยวเรามีอะไรวะเนี่ยนุ่มนวลโอเคเราสามารถขุดก้อนกรวดโดยที่เราจะไม่ได้นี่เลย ฮึบอึบโอเคไป เอามาหน่อยเพื่อนพอดีว่าเราต้องการก้อนกรวด เราต้องการไปทำประแจเปิดรถโง่ๆของพวกเราทั้งสองคันนะ
เริ่มอีกแล้วโอ้โห
โทษทีนะเพื่อน
นี่กล่องครับมีโอเค
เรียบร้อยเราได้มาแล้ว
แล้วกระดาษต่อไปนะครับทุกคน
นี่เอามาด้วย ใช้ประมาณแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วเกินพอแล้วปะ ไป
ใช่
ขับเรือกลับบ้านกัน
ก็แถวบ้านเราก็อุดมสมบูรณ์ดีนะมีของครบทุกอย่าง
เออใช่แถวบ้านเรามันมีทุกอย่างคือแบบโคตรโคตรดี
ใช่
อันนี้น่าจะถึงฝั่งได้ฮะนี่เรามาจอด
ดีจัด
<laughs> จอดเรือตัวหูเดียวเถอะเดี๋ยว
<laughs>
มาเดี๋ยวเรามา
เฮ้ยอย่าไปจอดโอ้โห Nether พี่
รอเอ้ยเจ้าโหเที่ยนี้ทำเป็นห่วง
โอ้โหฟาร์มหูดพี่ <laughs> สกปรก
อันนี้คอนกรีตสีเทาอ่อนโอเคแล้วเราก็จะมาทำอย่างนี้ครับผมในการที่เราจะมาทำที่ปั๊มในการขุดมัน
เออ
ใช่
เฮ้ย
เราจะทำการขุดมันออกมาแล้วเราก็จะสามารถไปทำเป็นนั่นได้เดี๋ยวนะผมว่าเราขุดแค่นี้พอ เอาสักประมาณสัก
เราหวังว่าจะมีสักตัวหนึ่งที่ให้ไอ้ซ่อมแซมเรา
8 9 10อัน 10 10 10อัน โอเค10อันแค่นี้ก็เหลือเฟีย เดี๋ยวนะ แล้วเราต้องใช้เหล็กใช่ไหม เหล็กน่าจะอยู่เนี่ย
จึ๊บ
แป๊บหนึ่งนะกูใช้โอ้ตกใจ
หืม อะไร
ไม่นึกว่าจะแบบใช้คนละสี เดี๋ยวนะเราต้องใช้เหล็กเหล็กน่าจะอยู่ตรงนู้นหมดเลยในบ้านไม่น่าจะเหลือเฮ้ยพี่มาดูดิพี่เดี๋ยวเราจะมาทำการเสกรถแล้วเนี่ย
แป๊บนึงขอแลก NPC ก่อน
เอานี้ นี่
โอเค
เรียบร้อยดูนะเอามา
พี่กำลังสร้างอาชีพให้ NPC เว้ยนะ NPC จะได้มีลงแลกกัน
อ่ะกูค้ามันหมดเลยเลย ใส่ไว้เลยหลายๆอันทุกคน มันจะได้ไม่ต้องหลง ใส่ไว้มัน
ไหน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 
มั่วๆนี่แหละ เฮ้ยมาแล้วเว้ย
ไปโยไปโยไปโยเดินอย่างช้าดูดิโอ้โหเราต้องขับรถ
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวมันช้ามันช้า
เอ้ยเอาว่ะ เอาว่ะ
เอ้ยเอาเว้ย
จะได้ เออสีเขียว
สีฟ้าโยฮ
รถก็น่ารักเลย
ู กูเติมน้ำมันก่อนเลยพี่
เออเติม
เอ้ยเอาว่ะก็มันเรียกว่าคาบัมป่ะ
เออรถบัมรถบัม
รถบัมไอ้นี่อ่ะ 72% น้ำมันกูจะหมดหรือยังวะเนี่ยอุ้ยเหลือเยอะเลย
พอละ ล้าน เฮ้ย เว็บเราต้องชนกันละเว็บมาเนี่ย
เอ้
รถบัมเราต้องชนกัน
ยเดี๋ยวกูชนกล่อง เอ้ยมันก็วิ่งเร็วนะเว้ย มันก็วิ่งเร็วกว่าเราวิ่งอยู่นะ
เร็วดิโอดูดิ เออ
มันก็แต่ว่าผมคิดว่ามันคุมยากนิดนึงอ่ะ
บอกว่ามันเลี้ยวก็เลี้ยวเลยเนาะ
ผมคิดว่ามันคุมยาก
เอ้ยดูดิมันจะมุดตรงนี้ป่าวะเว็บ
เอ้ยลองดิ เอ้ยไม่มุดว่ะ
เฮ้ยไม่มุดว่ะ
เฮ้ย
ของจริงเออ
ถ้าเป็นโกคาร์ดมันมุดไปนะเว้ยทุกคนแต่ว่าอันนี้มันไม่มุดอ่ะ
ใช่ไม่มุดอ่ะโอ้สุดยอดเลย
แล้วเราชนกันได้ป่ะพี่ เอ้ยเดี๋ยว
แต่มันไม่ขึ้นชั้น2ด้วย
เราจะลองขับไปชนพี่เฟรมดู เฮ้ยเอามาได้นะมึงอ่ะ เฮ้
เอ้ยเอาว่ะ
ย
เฮ้ยทะลุ
ใช่ไหมน่ะ มันใช่อย่างที่ผมคิดไหม
ทะลุ ทำไม
พี่เด้งมาเมื่อกี้
เราชนค่อยๆดิ
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ นี่มันนี่
ค่อยๆชนค่อยๆชน
เฮ้ยทำไมเสียงกันนะ
เอา เอ้ยมันก็กระดอนอยู่
มันก็จะกระดอนปะ นะ
เออนิดหน่อย
อ่ะอ๋อ
ว้า
เอ้ยโกคาร์ดกูเท่มาพี่เดี๋ยว
ก็น่ารักเลยเดี๋ยว
ลงจอดโกคาร์ดกูเอ๊ะเป็นไรเนี่ย
เฮ้ยเว็บมันบูทความเร็วอ่ะเว็บบูทความเร็ว
นี่ลงจอดรถเดี๋ยวว่าเฮ้ยตีเส้นเราเป็นสีอะไรปะเส้นตีอ่ะมันต้องเป็นสีอะไรปะ
เว็บพี่รู้วิธีบูทความเร็วเลยเว็บ
ทำไง
นี่เว็บมาเด้เว็บมาเด้
เออเอาเดี๋ยวดิ
ดูนะ เว็บขับชนนะ
เอ้ยจริงจังปะเนี่ย
เออเราขับชนปุ๊บดูนะ
เดี๋ยววะ
ฟิว
<laughs> เฮ้ย ว่ะมันเหมือนจะเด้ง speed ได้ไหมทุกคน
เออ
อย่างเท่เลย
น่ารักเลยเดี๋ยวจอดที่กับจอที่จอที่
เฮ้ย เฮ้ยขับคันผมนี่อยากได้ปะเนี่ยอยากได้ปะเนี่ย
เออไม่อยากได้โอ
เฮ้ยอยากได้ก็บอกเอ้ยเดี๋ยวกูจะเดินทำไมเดี๋ยวกูมีรถแล้วไปดูนะเราจะใช้ฮึบโอเคโดดได้
้ โอเค
เดี๋ยวว่าผมมาตีเส้นเหรอพี่
เรียบร้อย
เส้นเราควรเอาไป
อีเส้นไหนอะ
เราควรเอาไปสีเหลืองไหมแกะสีเหลืองเรามีปะ
แกสีเหลือง เราใส่สีแกะยังเท่านั้นแหละ
ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว
โอ้โอเค
แกะสีเหลืองเหรอทุกคน
แต่สีเหลืองน่าจะมีอยู่
มี โอเค
ว้าว
เราได้มานิดหน่อย
ทำไมฟาร์มแกะเรามืดแปลกๆปะเนี่ย
เราจะมาทำการ ตีเส้นของ
ฉันว่ามืดป่ะฟาร์มแกะ
<laughs> อะไรนะ
ข้างหลังอะมันมืดไหม
มืดมืดมืดลองปักท็อปไปเลยก็ได้ นี่เราจะมีโกคาร์ทไม่ใช่มันเรียกว่าอะไรวะรถบัม
เดี๋ยวหาท็อตปักกัน รถบัมรถบัม
เดี๋ยวนะขี่รถบัมมา
ย่อย
แล้วก็มีตีเส้นนะนี่ อันนี้จะเป็นเส้นบ่งบอกในการจอดของแต่ละช่องนะฮะมันจะดูแบบโคตรเท่
เออต้องอย่างนี้ดิวะ
มันจะดูเท่กว่าเดิม มันจะดูไม่ตอกต่อย เนาะไงแค่นี้เราก็จะสามารถจอดรถได้ตามอัธยาศัยแล้วพี่
เออ ไอพ่อค้าลาไปอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวค่อยจัดค่อยจัด
โอ้ก็เท่แล้ว <laughs> เอ้กูได้โกคาร์ทไม่ใช่กูได้โกคาร์ทกูได้รถบัมแล้ว
ค่อยจัดค่อยจัด
โอเคทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะกันอยากให้เราสร้างอะไรต่อก็คอมเมนต์แต่ว่า
เออ นี่ ใช่ครับผม อืม
part หน้าเนี่ยเราน่าจะทำเป็นโปรเจกต์อันนี้ก่อนอาหารเว้ย
อะไรเหรอ
อาหาร
โอ
ใช่เดี๋ยว้ว่าเราจะต้องขึ้นไปบนป่าไผ่แล้วก็ทำเป็นไอ้นี่แล้วแหละ
ใช่
ทำเป็นแหล่งผลิตอาหารบนเกาะ
ทำเป็นอะไรเลยครับ ว้าว
เราอยากเดี๋ยวทำไมมันมี NPC อ๋อตกใจ เห็นเลเวลลอยกูนึกว่ามึงฆ่ามันทิ้ง
เออแลกของอยู่
อยู่ไหนวะ อ๋อคลิกไม่ได้
เดี๋ยวพี่กำลังแลกสีอยู่
อ๋อแลกสีอยู่โอ้กูว่าบ้าอยู่ตกใจนึกว่าไปฆ่ามันทิ้งโอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
โอเค
แล้วครับผม
บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายเด้อเดี๋ยว
เอ้ยอย่างน้อยเราได้ รถบัมมาทั้งสองคันเลยด้วย
บ๊ายบาย เอ้ย
เอ้ยต่อไปขับมอไซค์นะ
<laughs> เราจะแว้นกันเลยดี
เราจะแว้นกันเลยอันนั้นจอดร้ถได้อย่างสวยงาม
เฮ ยจัดรถ